สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่ เล่าขานตำนานลึกลับ ที่จะพาคุณดำดิ่ง สู่เรื่องราวเหนือจินตนาการ จากความเชื่อ สู่ความจริงที่ซ่อนอยู่ในกาลเวลา
เรื่องราวของพระยาศรีสุทโธ นาคาผู้รักษาแม่น้ำโขง และความลับระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาลในลุ่มน้ำโขงอันศักดิ์สิทธิ์ มีเสียงเล่าขานมานับพันปี ว่าภายใต้สายน้ำเชี่ยวกรากนั้น ยังมีดินแดนลึกลับของเหล่าพญานาค ผู้คอยปกปักรักษาศาสนา และบางครั้งก็ปรากฏขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือน สิบเอ็ด เพื่อส่งสัญญาณแห่งศรัทธา ดวงไฟพระยานาค คืนนี้ถ้าคุณกล้าพอ ลองฟังเรื่องนี้ให้จบก่อนตัดสินใจ เพราะหลังจากฟังเสร็จ คุณอาจมองแม่น้ำโขงไม่เหมือนเดิมอีกเลย
เสียงคลื่นแม่น้ำโขงซัดสาดกระทบฝั่งในคืนเดือนเพ็ญ เงาจันทร์สะท้อนระยิบระยับเหนือผิวน้ำ ผู้คนริมตลิ่งต่างเศร้ามอง ไฟพญานาคที่กำลังจะปรากฏ อิน หนุ่มชาวหนองคายวัยยี่สิบ ยืนมองอย่างเหม่อลอย เขาไม่เคยเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่คืนนี้บางอย่างต่างออกไป อิน อิน เสียงหนึ่งลอดออกมาจากใต้สายน้ำ แผ่วเบาแต่ชัดเจน ราวกับเรียกอยู่ในหูของเขาเพียงคนเดียว อินหันซ้ายหันขวา ใครเรียกข้า ไม่มีใครตอบ มีเพียงเสียงคลื่น และสายลมเย็นที่พัดผ่านต้นไผ่ริมตลิ่ง ทันใดนั้น ดวงไฟสีแดงอมทองลูกแรก ผุดขึ้นจากผิวน้ำ เสียงผู้คนรอบข้างร้องด้วยความยินดี ไฟพญานาคออกแล้ว แต่ในสายตาของอิน เขาเห็นสิ่งอื่น เงางูยักษ์เรืองแสงมรกตลอยอยู่ใต้สายน้ำ เจ้าคือผู้ถูกเลือก อิน เสียงนั้นดังอีกครั้ง คราวนี้หนักแน่นจนหัวใจสั่นสะท้าน ภาพผิวน้ำบิดเบี้ยวก่อนปรากฏตาคู่หนึ่ง สีเขียวเรืองแสงมองตรงมาที่เขา อินถอยหลังสะดุดหิน มะ มันอะไรกัน ชั่วพริบตา แสงสว่างแผ่กระจายรอบตัว เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่สายน้ำ ทั้งร่างแหวกลงใต้โขงโดยไม่อาจต้านได้ เสียงหัวใจเต้นดังแข่งกับเสียงกระแสน้ำ ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบ และในความมืดนั้น มีเพียงเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ตื่นเถิด ผู้สืบสายเลือดแห่งนาคา อินสะดุ้งตื่นขึ้นบนฝั่ง เปียกชุ่มไปทั้งตัว ไม่มีใครอยู่รอบๆ แต่ในมือของเขากลับมีหินมรกตกลมใสเรืองแสงเบาๆ นี่มันอะไรกันแน่ เขาพึมพำ แสงจากหินนั้นส่องขึ้นฟ้า ราวกับจะบอกว่า การเดินทางของเขาเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น
แสงอาทิตย์ยามเช้า สาดผ่านผิวน้ำโขงที่สงบนิ่ง ราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเมื่อคืน แต่สำหรับอินทุกอย่างเปลี่ยนไป เขานั่งพิจารณาหินมรกตในมือ มันเรืองแสงอ่อนๆ แม้ในยามกลางวัน เมื่อคืนเราฝันไปหรือเปล่า อินพึมพำ แต่แสงจากหินกลับกระพริบตอบราวกับมีชีวิต เสียงเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง ของสิ่งนั้นเจ้าไปได้มาจากไหน อินหันไปเห็นชายชราผมขาว นุ่งผ้าขาวม้า เดินถือไม้เท้ามองเขาด้วยสายตานิ่งลึก ผมเจอมันอยู่ในมือหลังจากตกน้ำครับ ชายชราเบิกตากว้าง ก่อนเสียงของเขาจะสั่นเล็กน้อย เม็ดมณีศรีสุทโธ เจ้าเป็นคนแรกในรอบร้อยปีที่ได้ครอบครอง มณีศรีสุทโธ อินทวนคำ ชายชราพยักหน้า ในตำนาน มณีนี้คือดวงแก้วของพญาศรีสุทโธ ผู้ปกป้องแม่น้ำโขงและโลกนาคา ผู้ใดได้ครอบครองมักเป็นผู้ถูกเลือกเพื่อเปิดประตูสู่บาดาล อินหัวเราะเบาๆ เรื่องเล่าชาวบ้านนั่นเหรอครับ ผมไม่ใช่คนพิเศษอะไรทั้งนั้น ชายชรามองเขาอย่างรู้ทัน เชื่อหรือไม่ก็สุดแล้วแต่เจ้า แต่ถ้าได้ยินเสียงเรียกอีกครั้ง อย่าได้ปฏิเสธมัน อินมองมณีในมือ แสงมันเต้นระยิบราวกับตอบสนอง เขาเก็บมันใส่กระเป๋า แล้วเดินกลับบ้าน คืนนั้นเขาฝันอีก เสียงหญิงสาวดังขึ้นในความมืด นำมณีกลับสู่ถ้ำคำชะโนดเถิดอิน เวลาของเจ้ามาถึงแล้ว เขาเห็นภาพเมืองใต้น้ำ ปราสาททองคำ และประตูหินยักษ์มีลวดลายงูเลื้อยรอบ อินสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นแรง ถ้ำคำชะโนด มันอยู่ที่นั่นจริงๆหรือ แสงจากมณีส่องทะลุกระเป๋าออกมาอีกครั้ง ราวกับกำลังชี้ทาง อินมองออกนอกหน้าต่าง เห็นแสงมรกตลอยนำไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศของคำชะโนด งั้นเราจะไปพิสูจน์ด้วยตา เขากระซิบก่อนสะพายเป้ เตรียมออกเดินทางสู่ป่าศักดิ์สิทธิ์ในรุ่งเช้า
แสงอรุณแรกสาดผ่านผืนป่าคำชะโนด เสียงนกแว่วก้องไปทั่ว อินเดินฝ่าหมอกพร้อมกระเป๋าใบเล็ก และหินมณีที่เรืองแสงในมือ ที่นี่แหละ ถ้ำคำชะโนด เขาพึมพำเบาๆ รอบตัวเงียบกริบ ไม่มีเสียงแม้แต่แมลง ราวกับทั้งป่ากำลังเฝ้าดูการมาถึงของเขา แสงจากมณีเริ่มเข้มขึ้นจนส่องให้เห็นทางเดินลึกเข้าไปในถ้ำ ผนังหินมีลวดลายนาคพันเกี่ยวกัน ราวกับมีชีวิต อิน เสียงแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงของหญิงสาว อ่อนโยนแต่ทรงพลัง เจ้าคือผู้สืบสายเลือดแห่งนาคา จงก้าวต่อไป อินกลืนน้ำลาย ใครกันแน่ที่พูดกับข้า แสงจากมณีส่องไปยังแท่นหินกลางถ้ำ ด้านหน้ามีประตูหินใหญ่สลักลายนาคเลื้อยวนล้อมดวงตาเรืองแสงสีทองอยู่ตรงกลาง เขาก้าวเข้าไปช้าๆ แล้ววางมณีลงตรงกลางลวดลาย ทันใดนั้นพื้นถ้ำสั่นสะเทือน อะไรกัน อินร้องมือจับหินไว้แน่น ลวดลายนาคเริ่มเคลื่อนไหวจริงๆ หัวนาคค่อยๆยกขึ้นจากผนังหิน ดวงตาทองคู่นั้นจ้องมองเขา เจ้ากล้าที่จะปลุกประตูบาดาล ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าข้างในคือสิ่งใดหรือ ถ้าไม่ลอง ข้าก็คงไม่มีวันรู้ อินตอบด้วยน้ำเสียงสั่นแต่มั่นคง เสียงคำรามดังสนั่น ประตูหินแยกออกเป็นสองฝั่ง แสงสีทองสาดทะลุออกมา อินยกแขนบังหน้า เมื่อมองอีกที เขาเห็นทะเลน้ำสีมรกตไหลวนอยู่ใต้พื้น พร้อมสะพานแก้วทอยาวไปยังเมืองเรืองแสงใต้น้ำ ปราสาททองคำตั้งตระหง่านกลางทะเลสาบ นี่มันเมืองนาคา เขาพึมพำ เสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านหลัง เขาหันไปเห็นหญิงสาวสวมชุดสีมรกต ผมยาวดำขลับ ตาเรืองแสงราวกับหยก ข้าคือนาคีลิน ธิดาแห่งพญาศรีสุทโธ เธอเอ่ยขึ้น เจ้ามนุษย์ ยินดีต้อนรับสู่เมืองของเรา อินจ้องเธอด้วยความตะลึง เจ้า คือคนในฝันของข้า และในฝันของข้า เจ้าคือผู้ที่จะเปลี่ยนชะตาทั้งสองโลก
แสงเรืองรองในเมืองใต้น้ำสะท้อนผิวแก้วจนดูราวกับอยู่ในความฝัน อินยืนตะลึงอยู่กลางสะพานแก้วที่ทอดยาวสู่ปราสาททองคำ เสียงเพลงลึกลับดังมาจากทุกทิศ ราวกับมีใครกำลังสวดภาวนา นี่คือ เมืองนาคา อินถาม นาคีลินหันมายิ้ม เมืองศรีสุทโธ บ้านของข้าและของเจ้าเช่นกัน ของข้า อินขมวดคิ้ว
ข้าเป็นคน ไม่ใช่นาค นาคีลินเดินเข้าใกล้ แววตาของเธอเต็มไปด้วยความสงสาร เลือดแห่งนาคไหลเวียนในกายเจ้า อิน เจ้าเกิดจากสายเลือดผสมระหว่างมนุษย์และนาคา มันคือเหตุผลที่เจ้ามองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น อินส่ายหน้า เป็นไปไม่ได้ พ่อแม่ข้าเป็นคนธรรมดา แม่ของเจ้าใช่ นาคีลินตอบเสียงแผ่ว แต่บิดาของเจ้าเคยสาบานรับใช้ต่อพญาศรีสุทโธ เขาถูกเรียกกลับสู่บาดาลก่อนเจ้าลืมตาดูโลก คำพูดนั้นทำให้อินนิ่งงัน หัวใจเขาเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู ข้าก็ไม่รู้ว่าข้าควรเชื่อเจ้าไหม เขาเอ่ย ไม่ต้องเชื่อในคำของข้า นาคิลินเอื้อมมือแตะมณีในมือของเขา แต่อย่าได้ปฏิเสธเสียงในใจของเจ้า เพราะนั่นคือเสียงของสายเลือด ทันใดนั้นมณีเปล่งแสงสว่าง ภาพในอากาศปรากฏขึ้น พญานาคองค์ใหญ่เงยหน้าเหนือสายน้ำโขง เสียงทุ้มลึกดังก้องไปทั่วเมือง อิน บุตรแห่งข้า เวลาของเจ้ามาถึงแล้ว อินคุกเข่าลงโดยไม่รู้ตัว แรงสั่นสะเทือนแผ่ไปทั่วปราสาท น้ำในทะเลสาบเริ่มหมุนวน เกิดอะไรขึ้น เขาตะโกน นาคีลินมองไปยังท้องฟ้าน้ำเหนือหัว ประตูระหว่างโลกกำลังเปิด แต่มีบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุก อินมองหน้าเธอ เจ้าหมายความว่าอย่างไร ในโลกนาคามิได้มีเพียงผู้ศรัทธาเท่านั้นที่รอเจ้าอยู่ แต่ยังมีผู้ทรยศที่ต้องการใช้พลังของเจ้าทำลายสมดุลทั้งสองโลก อินกำหมัดแน่น ถ้าอย่างนั้นข้าต้องหาคำตอบ และปกป้องทั้งสองโลกด้วยตัวข้าเอง นาคีลินยิ้มบาง นั่นแหละ คือคำตอบที่พญาศรีสุทโธรออยู่
เมืองนาคาในค่ำคืนนั้นไม่สงบเหมือนเดิมอีกต่อไป แสงสีมรกตที่เคยส่องทั่วเมือง กลับเริ่มสั่นไหว ดังมีเงานำซ่อนอยู่ใต้แสงนั้น อินยืนอยู่ตรงระเบียงแก้วของปราสาท เห็นทะเลใต้น้ำหมุนวนรุนแรง นี่มันเกิดอะไรขึ้น นาคีลินเดินเข้ามา สีหน้าเคร่งเครียด พลังของเจ้าถูกปลุกขึ้นมาทำให้สมดุลระหว่างสองโลกสั่นคลอน และมันดึงดูดบางสิ่งที่เราพยายามปิดผนึกไว้ บางสิ่ง นาคาดำ ชื่อที่หลุดจากริมฝีปากของนาคีลินทำให้อินรู้สึกหนาวเยือกทั้งร่าง เขาเคยเป็นนาคาเช่นเดียวกับข้า แต่กลับเลือกเดินในทางมืด หลงไหลในอำนาจ ต้องการครองทั้งบาดาลและโลกมนุษย์ เขาเคยถูกพญาศรีสุทโธขับไล่ แต่ตอนนี้เขากลับมา
เสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่วทะเลใต้น้ำ คลื่นมรกตพุ่งกระแทกผนังเมือง ปราสาทแก้วสั่นสะเทือน เสียงหัวเราะต่ำลึกดังมาจากเงามืด <laughs> เจ้าลูกครึ่งนาคามนุษย์ เจ้าคือกุญแจที่ข้ารอคอย อินหันขวับ เห็นร่างยักษ์สีดำประกายม่วง ลำตัวเป็นนาคา แต่ดวงตาแดงก่ำราวไฟนรก นาคาดำ เจ้าอยากเปิดประตูระหว่างโลกใช่หรือไม่ ให้ข้าช่วยสิ ข้าจะให้เจ้าครองพลังทั้งสองโลก แลกกับเพียงสิ่งเดียว วิญญาณของเจ้า อินชักมือกลับ ข้าไม่มีวันยอม นาคาดำคำราม เสียงสะท้อนสะเทือนทั่วเมือง เคลื่อนพลังสีดำซัดเข้าหาอิน อิน ใช้มณี นาทีรินร้อง อินยกมณีขึ้นเหนือหัว แสงมรกตปะทุออกมาราวพายุ พลังของเขาปะทะเข้ากับนาคาดำจนเกิดแสงว่าไปทั่วบาดาล เงาดำสลายหายไปในหมอก แต่นาคีลินรีบคว้ามืออินไว้ มันยังไม่ตาย มันเพียงแค่ถอยกลับ เพื่อเตรียมการครั้งต่อไป อินหอบหายใจ เหงื่อไหลทั่วตัว ถ้ามันต้องการพลังของข้า ข้าจะต้องเรียนรู้วิธีควบคุมมันก่อน นาคีลินสบตาเขา ข้าจะช่วยเจ้า แต่จงจำไว้อิน พลังของนาคาไม่ใช่ของเล่น หากหัวใจเจ้าหวั่นไหว แม้แต่น้อย มันจะกลืนเจ้าจนไม่เหลือความเป็นมนุษย์ อินมองมณีในมือ แสงมันยังเต้นระยิบเหมือนเปลวไฟ ข้าไม่ปล่อยให้ความมืดชนะ
เสียงสวดโบราณดังสะท้อนทั่วโถงกว้าง น้ำในบ่อแก้วกลางวิหาร เรืองแสงเป็นวงๆ ราวกับหายใจได้ อินยืนอยู่ตรงกลาง บนแท่นหินศักดิ์สิทธิ์ สวมผ้าคาดเอวสีทองที่นาคีลินนำมาให้ เจ้าพร้อมหรือไม่ อิน เธอถาม เสียงเรียบแต่นุ่มลึก ถ้าพลังนี้คือสิ่งเดียวที่จะหยุดนาคาดำได้ ข้าพร้อม นาคีลินยิ้มจางๆ จำไว้นะ พลังของนาคาไม่ใช่สิ่งที่จะควบคุมด้วยกำลัง แต่ด้วยใจที่สงบนิ่ง เธอยื่นมือแตะหน้าผากอิน แสงสีมรกตไหลผ่านร่างเขาอย่างนุ่มนวล ก่อนกลายเป็นเส้นลวดลาย คล้ายเกล็ดนาคาปรากฏตามแขนและอก อินรู้สึกถึงบางสิ่งตื่นขึ้นในกาย พลังร้อนวูบเหมือนแม่น้ำเชี่ยวกรากไหลอยู่ในเส้นเลือด มันเหมือนมีบางอย่างอยู่ในตัวข้า เขาพูดเสียงสั่น
นั่นคือพลังที่เจ้าสืบทอดจากบิดา พญานาคผู้ปกปักบาดาลด้านตะวันตก อินเบิกตา พ่อของข้าเป็นพญานาค นาคีลินพยักหน้า เขาคือพญาอนันตนาคราช หนึ่งในสี่ผู้พิทักษ์แห่งธาตุ เจ้าสืบสายเลือดแห่งน้ำใจและแสงสว่าง อินก้มมองฝ่ามือที่เปล่งแสงมรกต แล้วข้าต้องทำอย่างไรถึงจะใช้มันได้ นาคีลินกล่าว จงหลอมรวมพลังเข้ากับจิตของเจ้าเอง จงคิดถึงสิ่งที่เจ้าต้องการปกป้อง แล้วปล่อยพลังออกมา อินหลับตา นึกถึงภาพผู้คนริมฝั่งโขง บ้านเกิดที่กำลังถูกภัยจากความมืดคุกคาม เขากำมือแน่น ทันใดนั้น คลื่นพลังสีมรกตระเบิดออกจากร่าง น้ำในบ่อแก้วพุ่งขึ้นสูงราวกับทะเลคลื่น พลังนาคาในตัวเขาแตกกระจายเป็นแสงหมื่นสาย ยอดเยี่ยม นาคีเล็งกระซิบ เจ้าเริ่มตื่นแล้ว อิน แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้พัก เสียงก้องในหัวกลับดังขึ้นอีกครั้ง เสียงทุ้มของพญานาคาดำ ยิ่งเจ้าตื่น พลังข้าก็ยิ่งแข็งแกร่ง เจ้ามันโง่ อิน อินลืมตา ดวงตาเขาเปลี่ยนเป็นสีทองมรกต สะท้อนแสงแห่งนาคาเต็มเปี่ยม ถ้าเจ้าแข็งแกร่งขึ้นเพราะข้า ข้าก็จะแข็งแกร่งยิ่งกว่าที่เจ้าเคยคิดไว้ แสงสีทองระเบิดออกจากร่าง อินยืนสงบนิ่งกลางน้ำ สองตาเปล่งประกายราวกับพญานาคที่เพิ่งตื่นจากพันปี
น้ำใต้บาดาลนิ่งสงัด ราวกับรอคอยบางสิ่งมานานนับพันปี อินกับนาทีลิน ยืนอยู่หน้าวิหารใต้ธารา สถานที่ที่เล่าขานว่า เป็นจุดกำเนิดแห่งพญานาคทั้งปวง เสาหินแกะลายนาคพันรอบตั้งตระหง่าน พื้นน้ำรอบวิหารเรืองแสงสีทอง จากพลังแห่งศรัทธา นี่แหละ วิหารแห่งกำเนิด นาคีลินพูดเบาๆ หากเจ้าทำพิธีสำเร็จ พลังของเจ้าจะเชื่อมถึงรากแห่งบาดาล และไม่มีสิ่งใดในสองโลกที่ขวางเจ้าได้อีก อินสูดหายใจลึก แล้วถ้าล้มเหลวล่ะ เจ้าจะถูกกลืนโดยพลังของตนเอง กลายเป็นเงาแห่งความมืด เหมือนนาคาดำ อินเงียบ ก่อนพยักหน้า ถ้ามันคือทางเดียวที่จะหยุดเขา ข้าจะทำ นาคีลินยกมือขึ้น เสียงสวดโบราณเริ่มดังจากทุกทิศ น้ำใต้เท้าเริ่มหมุนวนราวกับพายุ แสงมรกตพุ่งขึ้นจากบ่อกลางวิหาร อิน จงยืนกลางวงสายน้ำ แล้วเรียกพลังจากสายเลือดของเจ้า
เขาก้าวเข้าไปกลางบ่อแก้ว มณีในมือเริ่มส่องแสงแรงขึ้นเรื่อยๆ ข้าคือสายเลือดแห่งศรีสุทโธ ข้าขอปลุกพลังแห่งบาดาล เพื่อปกปักสองโลก เสียงคำรามของพญานาคดังสะเทือนทั้งเมือง น้ำระเบิดขึ้นสูงราวกับทะเลคลัง ร่างอินส่องแสงมรกตจนแทบมองไม่เห็น ทันใดนั้น เงาดำขนาดมหึมาแหวกน้ำพุ่งเข้ามาจากด้านนอกวิหาร ระวัง นาคีลินร้อง เธอใช้หอกแก้วฟาดคลื่นพลังใส่เงานั้น จากหมอกดำปรากฏร่างของบริวารนาคาดำ งูยักษ์สามเสียน ดวงตาแดงก่ำ หยุดพิธีเสีย อิน หรือเจ้าจะดับสิ้นพร้อมบาดาล อินลืมตา ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีทองเรืองแสง ไม่มีวัน เขายกมณีขึ้นเหนือศีรษะ แสงพุ่งออกมาจนแสบตา เสียงสวดของนาคีลินดังขึ้นประสานเป็นทำนองแห่งแสงและน้ำ พลังทั้งสองรวมกันระเบิดเป็นวงแสงมรกตมหึมา ปัดร่างงูสามเสียนปลิวหายไปกับคลื่น เมื่อน้ำสงบลง อินทรุดลงกับพื้น เหงื่อไหลทั่วร่าง เจ้าทำได้ นาคีลินพูดเสียงเบา แต่พิธียังไม่สมบูรณ์ เจ้ายังต้องเดินทางไปยังจุดสุดท้าย บัลลังก์พญาศรีสุทโธ เพื่อรับพลังสูงสุดแห่งนาคา อินหอบหายใจแรง แต่แววตาเขาแน่วแน่ งั้นเราจะไปต่อ ไม่ว่าใครจะขวางก็ตาม
ลึกลงไปในบาดาล แสงสว่างจากมณีของอินส่องทะลุกำแพงหินใต้ธารา สะท้อนเป็นลวดลายวิจิตรบนเพดาน เรากำลังจะถึงบัลลังก์ นาคีลินกระซิบ อินมองไปข้างหน้า เห็นสะพานแก้วคดเคี้ยว ทอดตัวเหนือผืนน้ำสีมรกต ถ้าเราเดินผิด เราจะจมลงไปกับน้ำ เขาถาม ไม่ใช่แค่น้ำ นาคีลินตอบอย่างเคร่งขรึม นี่คือกับดักของผู้ทรยศ ทุกก้าวต้องระวัง พวกเขาเริ่มเดิน สายลมใต้น้ำพัดแรง คลื่นหมุนวนเหมือนมีชีวิต ระวัง นาคีลินร้อง ทันใดนั้น พื้นน้ำแยกออก เงามืดเคลื่อนเข้าหาพวกเขา อินมองเห็น เป็นนาคาดำตัวจริง กำลังรออยู่กลางสะพานแก้ว ดวงตาแดงก่ำและเขี้ยวเปล่งแสง เจ้าไม่ควรมาไกลขนาดนี้ มันคำราม บัลลังก์คือของข้า
อินยืนสงบนิ่ง ดวงตาเรืองแสงมรกต ไม่ใช่ ข้าจะรับพลังเพื่อปกป้องทั้งสองโลก นาคีลินฟาดหอกแก้ว สร้างวงเวทป้องกันรอบตัว เจ้าพร้อมหรือยัง เธอถาม พร้อมแล้ว อินตะโกน พลังในตัวเขาปะทุ แสงมรกตระเบิดออกไปชนกับนาคาดำ คลื่นน้ำและลมหมุนวูบ แต่ทันใดนั้น เงาดำแตกแยกเป็นหลายร่าง บริวารของนาคาดำปรากฏขึ้นรอบตัวพวกเขา อินก้มลง จับมณีแน่น ข้าต้องใช้พลังสายเลือดเต็มที่ ตอนนี้ แสงจากมณีทะลุขึ้นฟ้า สะพานแก้วสั่นราวกับโลกกำลังจะแตก นาคาดำตะโกนโหยหวน แต่ถูกแรงพลังของอิน ผลักจนกระเด็นไปไกล อินทรุดตัวเหนื่อย แต่สายตาเขามุ่งไปยังปลายสะพานบัลลังก์แห่งศรีสุทโธ ส่องแสงทองเรืองรอง รอเขาอยู่ นาคีลินยิ้มบาง เกือบถึงแล้วอิน แต่ข้าสัญญา บัลลังก์แห่งพลังนั้นจะเผยความจริงบางอย่างเกี่ยวกับเจ้า อินพยักหน้าแน่วแน่ ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปให้ถึงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แสงทองจากบัลลังก์สาดกระทบร่างอินและนาคีริน สะพานแก้วทอดยาวไปจนถึงกลางบัลลังก์ นี่คือบัลลังก์แห่งพญาศรีสุทโธจริงๆใช่ไหม อินถามด้วยเสียงสั่น ทันใดนั้น เสียงทุ้มก้องดังกว่าเสียงใดๆ ใช่แล้ว และเจ้าคือผู้สืบสายเลือดของข้า อินเงยหน้ามอง แสงทองสาดเข้าตา เขาเห็นร่างใหญ่สง่าของพญาศรีสุทโธ ปรากฏเหนือบัลลังก์ ตัวเรืองแสงเป็นสีทองและมรกต แผ่นกริดแวววาวเหมือนน้ำพุ เจ้าคือมนุษย์ หรือ นาคา เขาถาม พญาศรีสุทโธยิ้มบาง ทั้งสองอย่าง และเจ้าต้องเลือกหนทางที่เจ้าจะเดิน จะกำหนดชะตาของทั้งสองโลก อินนิ่งไป ดวงตาสีทองมรกตสะท้อนภาพเมืองและหมู่บ้านริมโขง ข้าต้องเลือกระหว่างอำนาจและหัวใจของมนุษย์ หรือไม่ เจ้าจะไม่เดินทางคนเดียว พญาศรีสุทโธตอบ นาคีลินจะเป็นไกด์ และพลังของเจ้า หากควบคุมได้ จะสามารถปกป้องทุกชีวิต อินมองมณีในมือ มันส่องแสงแรงกว่าเดิม ราวกับท้าทายเขา ข้าจะเลือกทางของข้า อินตะโกนเสียงดัง แสงจากบัลลังก์ปะทุ ล้อมรอบเขาเป็นเกราะมรกต พลังนาคาในตัวเขาไหลทะลุขอบเขต ทันใดนั้น เสียงทุ้มลึกก้องขึ้น นาคาดำปรากฏจากเงามืดกลางบัลลังก์ เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถควบคุมพลังได้หรือ ฮ่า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 พลังนั้นเป็นของข้า อินมองแน่เขาแน่วแน่ ไม่ ข้าจะใช้พลังเพื่อปกป้อง ไม่ใช่เพื่อครอบครอง พญาศรีสุทโธกระพริบตา แสงทองรอบบัลลังก์ผสานเป็นคลื่นป้องกัน ขับไล่นาคาดำกลับ เจ้ามีพลังแล้ว แต่ยังไม่สมบูรณ์ เจ้าต้องเรียนรู้การใช้หัวใจนำพลังให้แท้จริง อินพยักหน้าแน่วแน่ ข้าจะไม่ทำให้ข้าและทุกคนผิดหวัง นาคีลินยืนข้างเขา เจ้าพร้อมแล้วอิน ที่จะเป็นพญานาคผู้ปกป้องสองโลก แสงทองและมรกตปะทะกับเงามืด พลังของอิน เริ่มรวมกับบัลลังก์ และเขารู้ว่าเส้นทางสู่การเป็นฮีโร่แห่งสองโลกเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
น้ำสั่นสะเทือนคลื่นมรกตประทุขึ้นจากบาดาล เหมือนทั้งโลกกำลังเฝ้าดูสิ่งที่จะเกิดขึ้น อินยืนบนสะพานแก้ว ดวงตาเปล่งประกายสีทองมรกต มณีในมือส่องแสงแรงสุดขีด นี่คือครั้งสุดท้ายของเจ้าหรืออิน นาคาดำคำราม ปีกดำพุ่งขึ้นเหนือคลื่นน้ำล้อมรอบเขา ใช่ ข้าจะหยุดเจ้าที่นี่ อินตะโกน น้ำพลังสีมรกตระเบิดออกจากร่าง พลังของเขาและนาคีรินรวมกันเป็นวงเวทยักษ์ ป้องกันตัวเองจากการโจมตีของนาคาดำ เจ้าคิดว่าพลังของเจ้าเพียงพอหรือ นาคาดำหัวเราะเยาะ เจ้าจะล้มเหลว อินมองไปยังเมืองมนุษย์ริมโขง บ้านเกิดของเขา และทุกชีวิตที่เขาอยากปกป้อง ข้าไม่ได้ต่อสู้เพื่อครอบครอง แต่เพื่อปกป้อง เขากระชับมณีแน่น แสงสีทองและมรกตพุ่งทะลุฟ้า คลื่นพลังพุ่งชนกับนาคาดำ เสียงคำรามดังก้อง น้ำหมุนวนรุนแรง ทันใดนั้น พญาศรีสุทโธปรากฏเหนือบัลลังก์ ส่งแสงทองล้อมรอบอิน ใช้หัวใจนำทางพลังเจ้าสิ พญาศรีสุทโธตะโกน อินหลับตา จดจ่อกับความรัก ความหวัง และความศรัทธาในหัวใจ พลังมรกตและทองผสานกัน กลายเป็นคลื่นแสงแรงมหาศาล พุ่งเข้าใส่นาคาดำอย่างเต็มกำลัง เสียงคำรามของนาคาดำแผ่วลง ก่อนจะสลายหายไปในแสง เมืองใต้น้ำกลับสงบ แสงมรกตและทองยังคงเรืองรองเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ อินล้มลงกับพื้น เหนื่อยแต่ยิ้มได้ นาคีลินยื่นมือให้เขา เจ้าทำได้จริงๆ อิน
เขาพยักหน้า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ข้าจะปกป้องทั้งสองโลกต่อไป พญาศรีสุทโธผงกศีรษะ เหลือไว้เพียงแสงทองที่ส่องประกายไปทั่วบาดาล และจากนั้นอินก็ยืนขึ้นด้วยความมั่นใจ เขาคือพญานาคผู้ปกป้องสองโลก ปฐมบทแห่งพญานาคเริ่มขึ้นแล้ว